الحمد لله الذي فتح شهر رمضان أبواب الجنة وجعل صومه وقاية من النار وجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جمل نهاره بفضيلة الصيام وزين ليله بسنة القيام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير والسراج المنير. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. พี่น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย พึงยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและยึดมั่นในสุนนะห์แบบอย่างอันดีงามของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม การตักวาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้อยู่ที่ริมฝีปาก ไม่ได้อยู่ที่ปลายลิ้น ไม่ได้อยู่ที่อวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดภายนอกแต่อยู่ที่อวัยวะภายในที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง นั่นคือหัวใจ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เคยสอนแก่บรรดาซอฮาบะห์ว่า อัตตักวาฮาฮุนาอัตตักวาฮาฮุนาตักวาอยู่ที่นี่ตักวาอยู่ที่นี่แล้วก็ชี้ไปที่หัวใจ หัวใจจะมีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะปลูกฝังปลูกสร้างความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เกิดขึ้น หากหัวใจดีทุกส่วนก็จะพลอยดีตามไปด้วยและหากหัวใจร้ายทุกส่วนก็จะพลอยเลวร้ายไปด้วย ในเดือนที่มีความจำเริญเดือนที่มีสิริมงคลอย่างนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงได้กำหนดกระบวนการบทบัญญัติแห่งพระเจ้าเพื่อที่จะปลูกสร้างจิตใจให้มีความยำเกรงเป็นเดือนที่ประทานคัมภีร์อัลกุรอานมาจากฟากฟ้าสู่ผืนแผ่นดินมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยญิบรีลสู่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม วะอินนะฮูละตันซีลุร็อบบิลอาลามีนอัลลอฮฺตะอาลาบอกว่าแท้ที่จริงคัมภีร์อัลกุรอานนี้คือคัมภีร์ที่ถูกประทานมาจากพระผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล นะซะละบิฮิรูฮุลอามีน นะซะละบิฮิอัลรูฮุ อามีนอัลรูฮุลอามีนวิญญาณอันบริสุทธิ์ในที่นี้หมายถึงญิบรีลญิบรีลเป็นผู้นำคัมภีร์อัลกุรอานลงมาให้กับนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะลากัลบิกะลิตะกูนะมินัลมุนซิรีนอะลากัลบิกคัมภีร์อัลกุรอานที่ถูกประทานลงมานี้ไม่ได้ลงมาที่ฝ่ามือไม่ได้ลงมาที่เหนือศีรษะอะลากัลบิกแต่ว่าลงสู่หัวใจของเจ้า ลิตะกูนะมินัลมุนซิรีนเพื่อที่จะให้เจ้าได้เป็นบุคคลหนึ่งที่ได้เป็นผู้ที่มีความ ย้ำย้ำเตือนเป็นผู้ที่คอยตักเตือนแก่มวลมนุษยชาติทั้งหลายท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเมื่อเดือนนี้ได้ถูก บังเกิดขึ้น เดือนรอมฎอนเดือนแห่งความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เดือนแห่งความอดทนเดือนแห่งการประทานคัมภีร์อัลกุรอาน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวด้วยความแสดงความยินดี ด้วยความปลาบปลื้มแก่บรรดาซอฮาบะห์ตลอดจนอุมมะห์ของท่านทั้งหลายดังๆว่า กัดจาอะกุมรอมฎอน บางรายงานบอกว่ากัดอะตากุมรอมฎอน รอมฎอนได้มาถึงพวกเจ้าแล้วชะฮรุนมุบารัก เป็นเดือนที่มีความจำเริญ เดือนที่มีสิริมงคลเดือนที่มีความเพิ่มพูนงอกงามให้กับคุณค่าการประพฤติปฏิบัติของพวกท่านในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทั้งหลาย ฟะรฎัลลอฮุ อะลัยกุมซิยามะอัลลอฮฺตะอาลาได้กำหนดบทบัญญัติการถือศีลอดเหนือพวกท่านในเดือนนี้ ตุฟตะฮุฟีฮิอับวาบุลญันนะห์ ประตูสวรรค์ได้ถูกเปิด วะตุกละกุฟีฮิอับวาบุนนาร์ประตูนรกได้ถูกปิดวะตุกัลกุฟีฮิมะรดะตุชชัยาตีน บรรดาชัยฏอนได้ถูกมัดล่าม ฟีฮิไลละตุน ค็อยรุมินอัลฟิชะฮ์ ในเดือนนี้มีค่ำคืนอยู่คืนหนึ่งที่ประเสริฐและดียิ่งกว่าคืนอื่นๆถึง หนึ่งพัน เดือน มันฮุริมะค็อยเราะฮ์บุคคลใดก็ตามที่ต้องห้ามจากความดีทั้งหลายของค่ำคืนในวันนั้น ค่ำคืนอันมีเกียรติที่สุดนั้นฟะกัดฮุริมแท้ที่จริงเขาได้ถูกห้ามจากความดีทั้งปวงแล้ว อะตากุมรอมฎอน รอมฎอนได้ปรากฏแก่พวกท่านทั้งหลาย รอมฎอนได้มาถึงแก่พวกท่านทั้งหลายแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีความยินดีมีความดีใจในการที่จะประกาศบอกถึงการมาถึงการมาเยือนของเดือนนี้แก่บรรดาอุมมะห์ทั้งหลายจนกระทั่งถึงเราปัจจุบัน ท่านบอกว่า จำนวนเดือนที่มีอยู่ในเดือนทั้งหลายรอบปีนั้นมีอยู่สิบสองเดือน ตรงกับคัมภีร์อัลกุรอานที่บอกไว้อย่างชัดเจน อินนะอิดดะตัชชูฮูริอินดัลล อิษนาอัชรชะฮร แท้ที่จริงเดือนแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำนวนเดือนทั้งหลายนั้น มีอยู่สิบสองเดือนที่กิตาบิลลาห์ ในคัมภีร์แห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เยามะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ์ ตั้งแต่วันที่พระองค์ได้ทรงสร้างฟากฟ้าและผืนแผ่นดินทรงกำหนดให้เดือนจำนวนเดือนทั้งหลายที่มีอยู่ในรอบปีของโลกนี้ มีอยู่สิบสองเดือน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมย้ำบอกว่าอินนัซซะมานกอดิสตะดา กอดิสตะดารกะไฮอะติฮิ บรรดากาลเวลา กาลเวลานั้นมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามสภาพของมัน ที่เป็น ในปัจจุบันนี้ประดุจดังเหมือนที่มันเคยเป็นในวันที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างฟากฟ้าและผืนแผ่นดิน วันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงจำนวนวันก็ยังคงเหมือนเดิม จำนวนเดือนสิบสองเดือนก็ยังคงเหมือนเดิม วันนี้ก็คือวันเดียวกันที่มีระยะเวลามีกำหนดมีลักษณะสภาพเดียวกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเคยกำหนดไว้ในวันที่ได้สร้างฟากฟ้าและผืนแผ่นดิน กระบวนการในการนับเดือนการเข้าสู่เดือนใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนที่มีความสำคัญและเดือนที่ประเสริฐยิ่งอย่างรอมฎอนนี้ ก็สามารถที่จะพิสูจน์สังเกตได้ด้วยการดูดวงจันทร์ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างไว้ ยัสอะลูนะกะอานิลอะฮิลละพวกเขาทั้งหลายได้ถามเจ้ามุฮัมมัดเกี่ยวกับจันทร์เสี้ยวอยู่ๆแล้วมันก็เสี้ยวเสี้ยวเล็กเสี้ยวน้อยแล้วก็เต็มดวงมันเพราะอะไรมันมีเหตุอันใดหรือ กุลฮิยะมะวากีตุลินนาซิวะ จงประกาศเถิดมุฮัมมัดว่า อันนี้มันไม่ได้เป็น ความพิสดารใดๆทั้งสิ้น ไม่ใช่เป็นความศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ใช่เพราะอื่นใดเว้นแต่เป็นแค่เพียงกาลเวลา การกำหนดกาลเวลาให้กับมวลมนุษยชาติทั้งหลายได้รู้ว่าเมื่อใดที่เริ่มเข้าเดือนหนึ่งเดือนใดหรือเคลื่อนจากเดือนหนึ่งไปสู่อีกเดือนหนึ่งอย่างไร วันฮัจญ์และจะได้กำหนดวันเวลาในการประกอบพิธีฮัจญ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้อย่างชัดเจนซูมูลิรุยะติ พวกท่านทั้งหลายจงเข้าสู่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เมื่อท่านพวกท่านทั้งหลายเห็นดวง วะอัฟติรูลิรุยะติ และออกละศีลอดหมายถึงสู่การ อีดวันรายอก็ด้วยการเห็นดวงจันทร์ ฟะอินกุมมะอะลัยกุมุชชะฮรุฟะอุดดูซะลาซีนแต่ถ้าหากว่ามันมีเมฆมาบดบังมืดครึ้มก็ให้นับให้ครบสามสิบวัน เราก็สามารถที่จะรู้กำหนดการเวลาของการของรอมฎอนที่มาถึงในแต่ละปีได้ รอมฎอนกัดอาตากุมกัดจา ชะฮรุนมุบารักเป็นเดือนที่มีความจำเริญเดือนที่มีสิริมงคลท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกลักษณะเดือนนี้ด้วยถ้อยคำสั้นๆมุบารัก ชะฮรุนมุบารัก เดือนที่มีความจำเริญเดือนที่มีสิริมงคลเดือนที่มีคุณค่า มีความเพิ่มพูนในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีทั้งหลายประหนึ่งว่าเดือนนี้ทุกสิ่งทุกประการที่ปรากฏกระบวนการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเป็นบทบัญญัติการถือศีลอดการอ่านอัลกุรอานการบริจาคการให้อาหารแก่ผู้อื่นในการละศีลอดการเตรียมในเดือนรอมฎอนการละหมาดตะราวีห์การฟังและการอ่านกุรอานทั้งหมดนั้นคือบารอกะห์ ทั้งหมดนั้นคือความเป็นมุบารักคือความจำเริญที่ได้มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่เฉพาะแต่เรื่องของการปฏิบัติเท่านั้นที่มีพิเศษแต่คุณค่าและการตอบแทนมนุษย์และบ่าวของพระองค์ก็สามารถที่จะได้รับผลตอบแทนเป็นทวีคูณด้วยเช่นเดียวกัน ชะฮรุนมุบารัก เมื่อสองเดือนที่ผ่านมา เราผ่านเดือนรอญับ ผ่านเดือนชะบาน เราคงได้ขอดุอากันว่าอัลลอฮุมะบาริกลานาฟีรญับ วะชะบาน วะบัลลิกนารอมฎอน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานความจำเริญ ความมีบารอกะห์ให้กับเราในช่วงเดือนรอญับ ในช่วงเดือนชะบาน และให้เราได้ไปบรรลุถึง มีชีวิตอยู่ถึงเดือนรอมฎอน ประหนึ่งว่า ประหนึ่งว่า รอมฎอนมีความบารอกะห์ รอมฎอนมีความจำเริญอยู่ในตัวโดยไม่จำเป็นต้องขอ เดือนรอญับขอให้มีบารอกะห์ในเดือนรอญับขอให้มีบารอกะห์ในเดือนชะบานแต่พอถึงรอมฎอนบอกว่าวะบัลลิกนารอมฎอน ไม่ได้บอกว่าขอให้เราได้บารอกะห์ในเดือนรอมฎอน มีนัยยะที่พอจะเข้าใจได้ว่านั่นหมายถึงรอมฎอนมีความบารอกะห์อยู่ในตัวแค่ไปให้ถึงรอมฎอนบารอกะห์แห่งรอมฎอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดไว้ให้เราก็สามารถที่จะได้รับโดยไม่ต้องขอ เดือนนี้เป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างกำหนดบริบทและสภาพแวดล้อมไว้อย่างดีมากๆให้เป็นเดือนที่บารอกะห์อย่างไร ตุบตะฮุฟีฮิอับวาบุลญันนะห์ ประตูสวรรค์ทั้งหลายถูกเปิด มีบางหะดีษซอฮาบะห์รายงานบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าประตูสวรรค์ทุกประตูเปิด ไม่มีประตูใดที่ถูกปิด วะตุกละกุอับวาบุลญะฮีม ประตูนรกถูกปิดประตูนรก ทุกประตูก็ถูกปิดลงเช่นเดียวกัน ชัยฏอนที่เคยล่อลวงเคยหลอนหลอกมวลมนุษยชาติทั้งหลายมาตลอดทั้งปีวันนี้เดือนนี้ก็จะถูกมัดมัด นี่คือสภาพหนึ่งที่เราสัมผัสได้ที่เราได้รับรู้และรับฟังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ว่าเป็นเดือนที่มีคุณค่าเป็นเดือนที่มีบารอกะฮ์และมีความจำเริญ ยิ่งไปกว่านั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการถือศีลอด ฟะรฎัลลอฮุอะลัยกุมซิยามะ พระองค์ได้กำหนดให้เดือนนี้ เป็นเดือนแห่งการถือศีลอดของพวกท่านซิยามรอมฎอนจึงกลายเป็นฟัรดู หลังจากที่ไม่เคยมีฟัรดูในเดือนนี้มาก่อน หลังจากที่บรรดามุสลิมก่อนหน้านี้เคยถือศีลอดในช่วงสามวันในแต่ละเดือน บางรายงานบอกว่าการถือศีลอดในวันอาชูรอก็เคยเป็นฟัรดู แต่เมื่อโองการนี้ได้ถูกลงมาถูกประทานลงมาเมื่อรอมฎอนมาถึงเมื่อมีการกำหนดให้ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน บรรดาการถือบวชถือศีลอดที่เป็นฟัรดูก่อนหน้านั้นก็จะถูกยกเลิก ใครที่ประสงค์จะถือศีลอดในวันอาชูรอก็ถือใครไม่ประสงค์จะถือก็ไม่ต้องถืออย่างที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ ยกเว้นรอมฎอนเท่านั้นที่จำเป็นที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องถือศีลอด นี่คือบทบัญญัติที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน การถือศีลอดได้ถูกบัญญัติเหนือพวกท่านเหมือนเหมือนกับการถือศีลอดที่ได้ถูกบัญญัติเหนือประชาชาติก่อนหน้านี้ กะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุม การถือศีลอดเป็นอิบาดะห์ที่ต้องงดเว้น งดเว้นจากการรับประทานอาหารเครื่องดื่ม งดเว้นจากอารมณ์นัฟสู งดเว้นจากความอยากความปรารถนาในฐานะที่เป็นเสมือนหนึ่งมนุษย์มนุษย์จำเป็นจะต้องดื่มมนุษย์จำเป็นจะต้อง บริโภคจำเป็นจะต้องสืบพันธุ์ แต่ว่าการถือศีลอดปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ การถือศีลอดจึงเป็นภาระที่หนักหน่วงสำหรับมนุษย์อย่างมาก อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวนี้แม้กระทั่งในการกล่าวถึงการบัญญัติก็บอกว่ากุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุม ไม่ใช่พวกท่านแต่เพียงอย่างเดียว แต่มนุษยชาติทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่อาดัมอะลัยฮิสสลามมา ต่างก็ถือศีลอดด้วยกันทั้งสิ้น แม้จะลำบากก็ไม่ใช่ เฉพาะพวกท่าน จะหนักหน่วงเพียงใดคนในสมัยก่อนเขาก็เคยกระทำมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงมีความรู้สึกว่าเราก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกับคนอื่นๆในสมัย ละอัลละกุมตัตตะกู เพื่อที่พวกท่านทั้งหลายจะได้มีความยำเกรง อันนี้ต่างหากที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นที่เราจะต้องทำเพราะนี่คือการที่จะนำไปสู่ความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความยำเกรงที่มีอยู่ที่หัวใจ ไม่ใช่อยู่แค่ปลายลิ้น ความยำเกรงที่สามารถจะควบคุมพฤติกรรมการกระทำทั้งหลาย ให้อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจำเป็นจะต้องอยู่ที่หัวใจ ยากในการที่จะกระทำด้วยประการใดๆ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสร้างมนุษย์ ทรงสร้างจิตใจผู้ทรงเป่าวิญญาณเข้าสู่เรือนร่างของมนุษย์ทุกคน ย่อมรู้ดีว่าจิตใจมนุษย์ควรที่จะทำอย่างไรเพื่อให้เกิดความยำเกรง อัสซิยามจึงได้เกิดขึ้น ละอัลละกุมตัตตะกูเพื่อที่พวกท่านทั้งหลายจะได้มีความยำเกรง ไม่เฉพาะแต่จะให้เกิดขึ้นกับหัวใจ แต่คุณค่าสำหรับการถือศีลอด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะมอบให้กับบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายนั้นมีมากมายเหลือเกินท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ในบางหะดีษเช่นหะดีษที่รายงานใน ซอฮีฮ์บุคอรีและมุสลิมมันซอมยอมันฟีซะบีลิลลาฮิบาอะดัลลอฮุบัยนะฮูบัยนะบาอะดัลลอฮุวะจฮะฮูอานินนาริซะบะอีนะคอรีฟะ ถือศีลอดเพียงหนึ่งวันเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว พระองค์จะให้ใบหน้าของเขาห่างไกลจากไฟนรกถึงเจ็ดสิบปี รายงานโดยติรมิซีบอกว่า ถือศีลอดเพียงหนึ่งวัน ยาอัลลอฮุบัยนะฮูวะบัยนันนาริคันดักอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มีคันดัก ให้มี คูให้มีคูกั้นระหว่างเขากับนรกกามาบัยนัสสมาอิวัลอัรฎ์ห่างไกลประดุจดังฟ้าและแผ่นดิน เดือนนี้ เป็นเดือนแห่งมุบารักเดือนที่มีความเจริญเพราะเป็นเดือนที่ได้คัมภีร์อัลกุรอานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ถูกประทานลงมาให้อย่างที่เราทราบ ทั้งคัมภีร์อัลกุรอานทั้งการถือศีลอดจะมีคุณค่าอย่างมหาศาลต่อชีวิตเรา ชีวิตผู้ศรัทธาทั้งหลายต่อไปหลังจากที่หลับตาลง สิ้นลมหายใจ เราไม่มีสิ่งใดที่จะคอยช่วยเหลือทรัพย์สินสมบัติญาติพี่น้องปู่ย่าตายายไม่มีใครที่จะสามารถช่วยเหลือเราได้ ศีลอดและอัลกุรอานท่านนบีบอกว่าทั้งคู่นี้ยัชฟาอานิลิลอับดิยอมัลกิยามะห์จะคอยช่วยเหลือบ่าวในวันกิยามะห์ ศีลอดมันจะพูดว่า ร็อบบี มะนะตุฮูลิตออามิวัชชะฮวะฟะชัฟฟิอนีฟี ศีลอดก็พูดได้ในวันกิยามะห์เราไม่ต้องสงสัยว่าศีลอดจะพูดอย่างไร ในเมื่อวันนี้อัลเลาะห์ตะอาลาให้เรามีปากสามารถที่จะพูดได้ ให้เราพูดได้ด้วยปาก ให้สัตว์ทั้งหลายพูดกันได้ ด้วยภาษาที่เราไม่เข้าใจให้ต้นไม้ก็สามารถที่จะตัสบีฮ์ กล่าวตัสบีฮ์ตะฮมีดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะฉะนั้นศีลอดก็จะพูดได้ต่อไปในวันกิยามะห์แล้วก็บอกว่าฉันได้ห้ามเขาไม่ให้รับประทานอาหารในตอนกลางวัน ขอได้โปรด ช่วยเหลือฉันที่เขาเคยกระทำต่อฉันช่วยเหลือฉันที่อยู่ในเขาคือหมายถึงตอนที่เขาได้ปฏิบัติในสิ่งที่เป็นการถือศีลอดให้โปรดได้ช่วยเหลือฉันกุรอานก็จะพูดกับพระเจ้าในเช่นในลักษณะเดียวกันว่ามะนะตุฮุนเนามะฉันห้ามเขาไม่ให้นอนในตอนกลางคืน ฟะชัฟฟิอนีฟีก็จงช่วยเหลือฉันที่มีอยู่ในตัวของเขา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าวะยุชัฟฟานีทั้งคู่ก็จะได้รับการช่วยเหลือเมื่อทั้งคู่ได้รับการช่วยเหลือผู้ปฏิบัติก็จะได้รับการช่วยเหลือไปด้วยเช่นเดียวกัน คืนนี้ยังเป็นคืนที่ เดือนนี้ยังเป็นเดือนที่มีค่ำคืนแห่งไลลาตุลกัดรอย่างที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ประกาศได้แจ้งเป็นข่าวดีให้กับเราทั้งหลาย เดือนแห่งความจำเริญเดือนแห่งความสิริมงคล เดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รวมความดีงามทั้งหลายไว้ให้กับบ่าวของพระองค์แต่แน่นอนคนที่มีความรู้และมีความเข้าใจก็จะสามารถตักตวงเอาความดีเหล่านี้ได้ คนที่ไม่เข้าใจ เฉยๆก็อาจจะขาดทุนในช่วงเวลาที่มีความประเสริฐนี้ อย่างช่วงตอนท้ายในหะดีษที่เราได้ฟังเมื่อสักครู่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวชัดเจนว่ามันฮุริมาไครอฟะกัดฮุริ ใครก็ตามที่ถูกห้าม ถูกห้ามจากความดีของเดือนนี้แท้ที่จริงเขาได้ถูกห้ามแล้วจากความดีทั้งหลายแม้ว่า สวรรค์จะถูกเปิด แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้เข้า คนที่เดินเข้าคนที่เพียรพยายามในการที่จะเข้าไปเท่านั้น นรกที่ถูกปิด ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเข้าไปไม่ได้ หากยังมีคนที่พยายามงัดแงะก็คงไม่มีข้อห้ามข้อห้ามในการที่เขาจะต้องหลุดเข้าไปสู่นรกอย่างที่ว่านี้ บารักัลลอฮุลีวะละกุมฟิลกุรอานิลอะซีม วะนะฟะอานีวะอียากุมบิมาฟีฮิมินัลอายาติวะซิกริลฮะกีม วะตะกับบะลมินนีวะมินกุมติลาวะตะ อินนะฮูฮุวัสสมีอุลอาลีม วัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الذي هدانا للإيمان وأكرمنا بالسنة والقرآن وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله تعالى كما أمر، ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما ظهر، واعلموا أنكم غدا بين يدي الله موقوفون بأعمالكم وأقوالكم محاسبون، وسيعلمون وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. لقد قال الله تعالى في كتابه الكريم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. وقال تعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. وقال صلى الله عليه وسلم: شهر رمضان أوله رحمة وأوسطه مغفرة وآخره عتق من النار، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. น้องที่ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลาย เราได้อยู่ในช่วงเวลาอันประเสริฐ ช่วงเดือนที่มีเกียรติ ที่สุดมากกว่าเดือนใดๆในรอบ ในวันที่ประเสริฐที่สุด มากกว่าวันใดๆในรอบสัปดาห์ เราอยู่ในช่วงของการปฏิบัติอามัลอิบาดะห์ที่สูงส่งอย่างยิ่ง คือการถือศีลอดเป็นอิบาดะห์เดียวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถือเป็นกรรมสิทธิ์แห่งพระองค์แม้ว่าเราจะเป็นผู้ปฏิบัติก็ตาม กระบวนการที่เราอยู่ในเวลาก็ดีอิบาดะห์ก็ดี เป็นกระบวนการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดให้แก่เรา เพื่อชำระหัวใจให้มีความบริสุทธิ์สะอาดและเกิดความยำเกรงต่อพระองค์ คุณค่ามากมายมหาศาลสำหรับผู้ที่มีหัวใจ เปี่ยมล้นไปด้วยความยำเกรง หนึ่งในจำนวนนั้นที่อัลเลาะห์ตะอาลากล่าวไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน สั้นๆวะลาอันนะอะฮลัลกุรอ หากว่ามีชาวตำบลหนึ่ง เมืองหนึ่งเมืองใดก็ตามอามันมีความศรัทธา วัตตะเขาและมีความยำเกรงต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละฟะตะฮนาอะลัยฮิมบะเราะกาตุมินัสสมาอิวัลอัรฎ์ เราจะประทานเราจะเปิดประตูแห่งบารอกะห์แห่งความจำเริญให้กับพวกเขาทั้งจากฟากฟ้าและผืนแผ่นดิน ทั้งก้อนเมฆทั้งอากาศทั้งแสงอาทิตย์ทั้งฝน ที่อยู่ในฟากฟ้าก็จะเป็นบารอกะห์จะเป็นความจำเริญให้กับคนที่อยู่ในตำบลนี้ ให้กับคนที่อยู่ในเมืองนี้ สิ่งที่อยู่ในดินหินแร่น้ำผลไม้พืชผักทั้งหลายที่จะงอกเงยมาจากผืนแผ่นดินก็จะเป็นสิ่งที่มีความจำเริญให้กับพวกเขา อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบี ยาอัยยูฮัลลซีนาอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีน วะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอะดาอะกะวะอะดาอะดดีน อัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลมุอ์มินีนวัลมุอ์มินาตอัลอะฮยาอิมินฮุมวัลอัมวาตอินนะกะซะมีอุนกอรีบุนมุญีบุดดะอวาตวะกาฎีอัลฮาญาตอัลลอฮุมะอะรินัลฮักกะฮักกะวัรซุกนะอิตติบาอะฮ์วะอะรินัลบาติละบาติลาวัรซุกนะจตินาบะอัลลอฮุมะจอัลนามิมมันกามวะซามรอมฎอนอีมานันวะอิห์ติซาบะวะญะอัลนามิมมันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิร็อบนะอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารวะกินาอะซาบันนา รวะกินาอะซาบันนาร อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะอ์มุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัรวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตัซักกะรูนอุซกุรุลลอฮะลอะซีมยัซกุรกุมวัสอะลูฮูมินฟัฎลิฮิยุอ์ติกุมวะละซิกรุลลอฮิอักบัรวัลลอฮุยะอ์ละมุมาตัศนะอูน